สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่ เบสท์คาร์ ออโต้ จำกัดสาขาเสรีไทย สี่สิบสี่ นะคะ วันนี้มาแนะนำเป็นรถ Hyundai H วัน สองจุดห้า Elite Deluxe Starex ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ามีรถอะไรกันบ้าง คันนี้ Hyundai สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอช วัน สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบสอง คันนี้ได้ประตูไฟฟ้าสองข้าง และเบาะ วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่ง ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้ Hyundai สองจุดห้า Limited ปี สองพันสิบห้า มีจำนวน สี่ร้อย คันในประเทศไทย และได้เป็นสีขาว กระจังหน้าโครมโอเวอร์เฮด ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และที่สำคัญได้ สิบเอ็ด ที่นั่งด้วย อะไรก็ตามที่ทำให้เป็นเบาะไฟฟ้า ทำให้เราใจสั่นเสมอ นั่นคือรถ Hyundai เอช วัน Starex ปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคาโคตรจะถูกเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้ Hyundai สองจุดห้า ร้อน Elite ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนี้ลดพิเศษอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
สำหรับวันนี้จะพามาเลือกดูวิธีการซื้อฮุนไดมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง รถสวยบอดี้เดิมคานหน้าเดิมน็อตเดิมน็อตไม่ขยับ สีเดิมอาร์คเดิมน็อตไม่ขยับไม่มีกลับสี ทำดูรอบคันเกี่ยวกับข้างประตูเป็น บอดี้เดิมข้างเดิมอาร์คเดิมโรงงานไม่มีขยับไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วม ฝาท้ายเดิมน็อตเดิมน็อตไม่มีขยับ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำกระจกรอบคันเป็นกระจกเดิมๆเป็นของฮุนได ไม่ได้ จะทะเบียนที่นั่งเราก็มีจะสีเบจสีเทาเราก็มี จะเจ็ดที่นั่งเบาะไฟฟ้าเราก็มี จะมีเคาน์เตอร์หรือไม่มีเคาน์เตอร์เราก็มี ไม่มีเคาน์เตอร์เบาะ วี พี เราก็มี จะสีบรอนซ์เงินสีดำสีเทาสีขาวเราก็มี
แต่สิ่งที่ไม่มีก็คือเจ้าของคนใหม่ วันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจ Hyundai เอช วัน นะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ฝากน้อง ฝากเบอร์นะฮะ
ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เจ็ด เจ็ด สอง เก้า เก้า
จะมีหรือเตยหรือคิว ติดต่อได้เลยนะ ยินดีให้บริการแล้วก็ดันทุกเคส ยอดจัดได้เต็มๆไปเลย